สวัสดีครับ ตัวแทนจากแผนก HR ครับ วันนี้จะมาให้ความรู้กับพวกเราทุกคนในหัวข้อเรื่อง Basic of SDGs ก่อนอื่นเรามารู้จักที่มาของการดำเนินกิจกรรม SDG กันก่อนนะครับ จากการพัฒนาของประเทศที่มีการพัฒนาแล้ว ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมโลกถูกทำลาย และเกิดความเหลื่อมล้ำของความร่ำรวยและความยากจนเพิ่มขึ้น เมื่อคิดถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในอนาคตในระดับโลก ถ้ายังมีการใช้วิธีการพัฒนาอย่างที่ผ่านมาอาจนำไปสู่สภาวะที่น่าวิตกได้ และในปี 2015 องค์การสหประชาชาติจึงได้กำหนด SDG หรือเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ขึ้นสำหรับบุคคลทั่วโลก เพื่อเรียกร้องให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล องค์กร พนักงานภาครัฐ เอกชน ลูกค้ารวมถึงชุมชนต่างๆ ร่วมกันดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ปัจจุบันองค์กรจำนวนมากทั่วโลกและรัฐบาลได้มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ควรบรรลุภายในปี 2030 ครับ และในวันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันมีทั้งหมด 5 หัวข้อ ข้อที่ 1 SDG คืออะไร 2. ความสำคัญของ SDG และ ESG 3. จุดสำคัญในการโปรโมท SDG 4. ตัวอย่างกิจกรรม และ 5. การดำเนินกิจการของโตโยโตมิบริษัทแม่ของเราครับ เรามาเริ่มในส่วนของหัวข้อที่ 1 นะครับ SDG คืออะไร ซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานของ SDG ชื่ออย่างเป็นทางการ SDG หรือชื่อทางภาษาไทยก็คือเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประวัติความเป็นมา เมื่อปี 2015 องค์การสหประชาชาติได้กำหนด SDG ขึ้นมาสำหรับบุคคลทั่วโลก โดยมีหลักปรัชญาเพื่อไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ โดยมีเป้าหมายการพัฒนาของนานาชาติที่ควรบรรลุก็คือภายในปี 2030 ครับ และมีหัวข้อในการพัฒนาก็คือ กำหนดเป้าหมายไว้ทั้งหมด 17 อย่าง ก็คือ 17 หัวข้อใหญ่ และเป้าหมายย่อยก็คือ 169 เป้าหมาย ก็คือ 169 อย่างขึ้นมาครับ โดยผู้มีหน้าที่ก็คือองค์กรภาครัฐและเอกชนและบุคคลทั่วไปทั่วโลกครับ ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของ SDG ทั้งหมด 17 อย่างนะครับ โดยผมจะมีแนะนำนะครับให้ ทุกคนรู้จักนะครับ ในแต่ละหัวข้อก็คือ 1. ขจัดความยากจน 2. ขจัดความหิวโหย 3. สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี 4. การศึกษาที่มีคุณภาพ 5. ความเท่าเทียมทางเพศ 6. น้ำสะอาดและการสุขาภิบาล 7. พลังงานสะอาดที่เข้าถึงได้ 8. งานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจ 9. โครงสร้างพื้นฐานนวัตกรรมและอุตสาหกรรม 10. ลดความเหลื่อมล้ำ 11. เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน 12. การผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน 13. การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 14. พยากรณ์ทางทะเล 15. ระบบนิเวศบนบก 16. ความสงบสุข ยุติธรรม และสถาบันเข้มแข็ง และ 17. การร่วมมือการพัฒนาที่ยั่งยืน และนี่คือ 17 ปัญหาใหญ่ที่องค์การสหประชาชาติมองเห็นว่า 17 หัวข้อนี้คือปัญหาที่บุคคลทั่วโลกต้องร่วมมือร่วมใจกันในการพัฒนาและแก้ไขครับ ข้อที่ 2 ความสัมพันธ์ของ SDG และ ESG ซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานของ ESG คำว่า ESG คือ Environment Social Governance Environment ก็คือสิ่งแวดล้อม Social คือสังคม Governance คือธรรมาภิบาล โดย SDG เป้าหมายที่ควรบรรลุ ส่วน ESG คือวิธีหรือ criteria เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ความเป็นมาของ ESG คือเมื่อปี 2006 องค์การสหประชาชาติได้จัดทำ ESG สำหรับ เป็น PRI เพื่อให้องค์กรในการดำเนินกิจกรรมครับ เรามาดูความสำคัญของ SDG และ ESG นะครับ ที่มีเปรียบเทียบกันและเห็นได้ชัดว่ามีความต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนของคำนิยามคำว่า SDG คือเป้าหมายเพื่อโลกที่ยั่งยืนและเป็นจริงได้ ส่วน ESG คือดัชนีชี้วัดกิจกรรมขององค์กรที่ยั่งยืน ว่าเป็นจริงหรือไม่ทำได้หรือไม่ได้ และวัดผลได้หรือไม่ 2. หัวข้อปัญหาในส่วนของ SDG คือมี 17 ปัญหาใหญ่และ 169 ปัญหาเล็ก ใน 169 ปัญหาเล็กก็คือเป้าหมายที่เราต้องแก้ไข ส่วน ESG คือ มีแค่ E สิ่งแวดล้อม S สังคม และ G ธรรมาภิบาล ข้อ 3 ใครบ้างที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบ ในส่วนของ SDG คือบุคคลทั่วโลก ส่วน ESG คือเป็นกิจกรรมขององค์กร เป้าหมายในส่วนของ SDG คือ Goal 17 อย่าง แล้วก็มีเป้าหมายย่อย 169 อย่าง ส่วน ESG คือแยกต่างหากกัน แตกต่างกับการนำไปลงทุน และระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรม SDG ให้บรรลุเป้าหมายภายในปี 2030 ส่วน ESG ไม่มีข้อกำหนด ซึ่งต้องทำอย่างต่อเนื่อง 3. จุดสำคัญในการโปรโมท SDG โดยเริ่มต้นจากผู้บริหารเป็นผู้นำโครงการ ก็คือผู้บริหารรับโครงการมาจากบริษัทแม่ เพื่อที่จะมานำพัฒนานำพาองค์กรให้มีความมั่นคงยั่งยืนโดยผ่านกิจกรรม SDG โดยการกำหนดให้บริษัทดำเนินกิจกรรม โดยการสื่อความรู้ให้กับพนักงานทุกคนได้รับทราบถึงความเป็นมาและจุดสำคัญของกิจกรรมนี้นะครับ และลงมือทำนะครับ ให้บรรลุเป้าหมายภายในปี 2030 นะครับ ต่อมาข้อ 4 ตัวอย่างกิจกรรมขององค์กรที่มีความสอดคล้องกับกิจกรรม SDG ครับ ก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนว่าตัวอย่างกิจกรรมขององค์กรก็คือ สร้างสังคมให้อุดมสมบูรณ์ผ่านการผลิตรถยนต์ หรือการสั่งซื้อวัตถุดิบที่มีแหล่งที่มาชัดเจนเท่านั้น ตัวอย่างเช่น แร่ที่มีเกี่ยวข้องกับการสงคราม สิทธิมนุษยชน การใช้แรงงานเด็ก เราจะไม่ใช้ เราจะไม่ซื้อ เราจะไม่ค้าขายด้วยนะครับ หรือลูกค้าซัพพลายเออร์นะครับ ที่มีที่มาแหล่งที่มาของวัตถุดิบที่ผิดกฎหมายนะครับ หรือการจ้างแรงงานเด็กนะครับ เราก็จะไม่มีการเข้าไปทำการค้าด้วยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของในแง่ขององค์กรนะครับ ในส่วนของในแง่ของบุคคลนะครับ เราสามารถดำเนินกิจกรรมตรงนี้ได้ก็คือการเลิกใช้ถุงพลาสติก ใช้ถุงผ้าแทนนะครับ ในการจับจ่ายซื้อของต่างๆนะครับ รวมถึงการคัดแยกขยะต่างๆ ให้ถูกที่ถูกถังนะครับ อันนี้คือหน้าที่ขององค์กรและหน้าที่ของแต่ละบุคคลนะครับ ที่จะสามารถดำเนินกิจกรรมนี้ได้อย่างยั่งยืนและก็เป็นหน้าที่ของเราที่สามารถทำได้นะครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างกิจกรรมของบริษัทนะครับ ที่สอดคล้องกับกิจกรรม SDG นะครับ กิจกรรมที่1นะครับ บริษัทได้มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2019 นะครับ โดยมีแผนนะครับในการติดตั้งเพิ่มภายในเดือนกรกฎาคมปี 2023 นะครับ เพิ่มเติมเพื่อมาผลิตไฟฟ้าโดยไฟฟ้าบริสุทธิ์ใช้ภายในองค์กรนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ กิจกรรมตรงนี้มันสอดคล้องกับSDG ข้อไหนบ้าง ก็คือในส่วนของข้อ 7 นะครับ พลังงานสะอาดที่สามารถเข้าถึงได้ และข้อ 13 นะครับ การรับมือกับสภาพการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นะครับ เพราะฉะนั้นพอเรามีโครงการนี้เราก็สามารถผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ใช้เองได้นะครับ เราก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อไปทำลายทรัพยากรทางอากาศได้นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับในส่วนกิจกรรมที่ 1 และในส่วนของเราเองนะครับ ตัวพนักงานนะครับ เราก็สามารถ ติดตั้งไฟ LED หรือใช้คอมพิวเตอร์ที่ประหยัดพลังงานได้เป็นต้นนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ปิดน้ำปิดไฟปิดคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ใช้งานนะครับ กิจกรรมที่2นะครับ เรามีกิจกรรม My Cup นะครับ โดยเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2022 เป็นต้นมานะครับ กิจกรรมนี้นะครับ เป็นการเชิญชวนให้กับพนักงานทุกคนนะครับนำแก้วส่วนตัวนะครับ มาซื้อน้ำที่โรงอาหารของเรา นะครับ โดยถ้าใคร นำแก้วส่วนตัวมาซื้อน้ำนะครับ ก็จะได้รับส่วนลด 2 บาทต่อแก้วต่อครั้ง นะครับ และเราก็จะสามารถลดการใช้แก้วพลาสติกของเราได้ นะครับ และกิจกรรมนี้นะครับก็เข้าข่ายนะครับในการแก้ไขปัญหาของกิจกรรม SDG อยู่ 3 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือ ข้อ 12 การผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน ข้อ 13 การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และข้อ 14 ทรัพยากรทางทะเล นะครับ อย่างเช่นนะครับ กรณีที่เราใช้แก้วพลาสติกนะครับ และนำไปทิ้งไม่ถูกที่ไม่ถูกถังนะครับ ซึ่งขยะแต่ละประเภทมีการกำจัดที่แตกต่างกันนะครับ แก้วพลาสติกอาจจะไปถูกทิ้งในที่ทะเลหรือไปอยู่ในทะเลนะครับ แล้วสัตว์ต่างๆก็ มากลืนกินนะครับ คิดว่าเป็นอาหารนะครับ ซึ่งแก้วพลาสติกนะครับ ไม่สามารถย่อยสลายได้ ก็จะไปทำลาย ระบบภายในของสัตว์ทำให้สัตว์เสียชีวิตได้ นะครับ อันนี้ตัวเป็นต้นนะครับ และตัวอย่างที่3นะครับ กิจกรรมของบริษัทก็คือการคัดแยกขยะนะครับ โดยบริษัทจะมีการจัดถังนะครับ คัดแยกขยะแต่ละประเภทนะครับ ไว้แต่ละจุดนะครับ โดยให้แยกเป็นสีชัดเจนนะครับ ว่า ถังสีไหนทิ้งอะไร สีไหนทิ้งอะไรนะครับ ตามหลักสากลนะครับ พร้อมมีจุดพักขยะที่เป็นบ้านขยะของเรานะครับ เพื่อให้พนักงานได้ทิ้งขยะได้ถูกที่ถูกถังนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับ จะไปสอดคล้องกิจกรรม SDG ก็คือทั้งหมด 3 ข้อ นะครับ ข้อแรกก็คือข้อ 11 นะครับ เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน ข้อ 12 การผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน และข้อ 14 ทรัพยากรทางทะเลนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราทิ้งขยะถูกที่ถูกถังนะครับ การกำจัดก็จะถูกต้อง และก็จะไม่ทำลายทรัพยากรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดที่เรา ทิ้งขยะไม่ถูกที่ไม่ถูกถังหรือทิ้งเรี่ยราดนะครับ ก็จะไปทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ รวมถึงทรัพยากรทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิอากาศทางทะเล สภาพภูมิอากาศทั่วไปนะครับ ก็จะถูกทำลายไปในมือของเรา นะครับ อันนี้ก็เป็น 3 ตัวอย่างกิจกรรมของเรานะครับ ที่เรามีการดำเนินการไปแล้วนะครับ แล้วก็รณรงค์ให้กับพนักงานทุกคนนะครับ ได้ดำเนินกิจกรรมนะครับ และสุดท้ายส่วนที่5นะครับ ก็จะเป็นนะครับ การดำเนินกิจกรรมของบริษัทโตโยโตมิคิโคนะครับ ที่เป็นบริษัทแม่ของเรานะครับ โดยโตโยโตมิคิโคนะครับ เริ่มดำเนินการกิจกรรมตรงนี้มานะครับ ก่อนหน้าของเรา 2 ปีนะครับ โดยมีสโลแกนนะครับ เริ่มต้นจากสิ่งที่ทำได้ การลงมือทำของแต่ละคนนำไปสู่สังคมที่มั่งคั่งยั่งยืนนะครับ ซึ่งความหมายตรงนี้ตรงตัวนะครับ เราทุกคนนะครับสามารถเริ่มต้นจากสิ่งที่เราทำได้นะครับ การลงมือทำของพวกเราทุกคนนะครับ จะนำไปสู่สังคมที่มั่งคั่งยั่งยืน นะครับ โดยบริษัทโตโยโตมิของเรานะครับ ก็จะนำสโลแกนนี้มาใช้เช่นเดียวกัน นะครับ โดยของโตโยโตมิคิโคนะครับ ตั้งแต่เริ่มกิจกรรมนะครับเขามีเป้าหมายของบริษัทนะครับ เพื่อที่จะลดการปล่อยก๊าซ CO2 นะครับ ภายในปี 2030 นะครับ ลง 6% นะครับ โดยบริษัทแม่ของเรานะครับ ก็จะมี การกำหนดแผนนะครับ การดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อที่ให้สอดคล้องนะครับกับกิจกรรมของ SDG นะครับ แล้วก็ระบุว่าในแต่ละหัวข้อแต่ละกิจกรรมนะครับ มีสอดคล้องกับปัญหา SDG ข้อไหนบ้างนะครับ แล้วก็ ESG มีส่วนมาเกี่ยวข้องยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็นแผนการดำเนินกิจกรรม โดยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือบรรลุเป้าหมายภายในปี 2030 ครับ สำหรับ การให้ความรู้ในเรื่องของกิจกรรม SDG ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ